อยากไปดูหนังอะไร
เอาแบบนี้แบบนี้ตลอดได้ไหม
ดี ดีเขาอยากไป
ผู้ชายชอบจริงไหม
ใช่เอาแบบนี้แหละ
หอ
เอาแบบนี้
จะเคซี่
ถ้าถ้าผมพูดแบบนี้พี่จะไลฟ์กับบุ๋ม
หน่อยอ่ะ หน่อยอ่ะ พี่ผมหน่อยอ่ะ
ดีเลยดีเลยมา
จริงเหรอผู้คือผู้ที่เขาทำคลิปกันอะผู้ชายชอบจริงๆเหรอ
วันนี้ไปไหนมาบ้าง
บุ๋มก็ไปปาก ไม่รู้ว่าปี
อะไรนะ
ขอหนังยางหน่อยค่ะอยากดีดปาก อยากดีดปากอะ
ปี
เอาดีๆผู้ชายชอบจริงเหรอ
คิว
ฮะ
หาทำไมหาทำไม
ไม่หนูต้องพูดกับคิวเสียงหนึ่งพูดกับเขาเสียงหนึ่ง
ก็พูดอยู่เมื่อกี้โอ้ยก็พูดอยู่เมื่อกี้นี่ไง
อ๋อ
แล้วพูดกับคิวหันไปพูดกับคิว
ไอคิวตกลงจะยังไงต่อสเปนอะ
พี่พีเรียก
เอาคำเรียกสิ
หนู
ปี